สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ All About JC กับส้มเรียนอังกฤษยาสวัสดิ์ค่ะ เรื่องราวของรายการ All About JC วันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ เกี่ยวกับการจ่ายผลตอบแทนของผู้จำหน่ายอิสระของบริษัท Joy and Coin Corporation ค่ะ หลายคนนะคะที่เป็นสมาชิกหรือเพิ่งเริ่มต้นใหม่หรือหลายคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยนะคะ อาจจะสงสัยว่าบริษัทของเราหรือ J&C หรือ Joy and Coin Corporation เนี่ยมีการจ่ายผลตอบแทนให้แก่ผู้จำหน่ายอิสระอย่างไร เดี๋ยววันนี้ค่ะจะมีคำตอบมาฝากกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตามที่ส้มได้ศึกษาข้อมูลมานะคะ ที่เราจะจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้จำหน่ายอิสระค่ะ กับบริษัท Joy and Coin Corporation ของเราค่ะ จะมีการจ่ายผลตอบแทนดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกสำหรับผู้จำหน่ายอิสระ เมื่อลูกค้าได้รับการนำเสนอผลิตภัณฑ์ของบริษัท หรือผลิตภัณฑ์ของบริษัทคู่ค้าที่ได้ทำข้อตกลงกับบริษัทเอาไว้ และต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากบริษัท โดยผ่านผู้จำหน่ายอิสระที่แนะนำและหากลูกค้าสนใจสมัครเป็นผู้จำหน่ายอิสระ จะต้องชำระค่าสมัคร 450 บาท เพียงแค่ครั้งเดียว โดยท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือชุดคู่มือดำเนินธุรกิจค่ะ ข้อ 2 สินค้าทดลองใช้ และข้อที่ 3 ซื้อผลิตภัณฑ์ในราคาผู้จำหน่ายอิสระ และข้อที่ 4 กำไรจากการขายปลีกตามราคาที่บริษัทกำหนด ข้อ 5 คุณมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ในแผน Twin Network หากบริโภคซ้ำหรือขายผลิตภัณฑ์เพื่อสะสม PV ครบ 425 PV ข้อที่ 6 ผู้บริโภคหรือขายผลิตภัณฑ์เพื่อสะสม PV จนครบ 3,825 PV นับจากวันที่สมัครเป็นผู้จำหน่ายอิสระ จะได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทให้เป็นผู้จำหน่ายอิสระระดับทอง และข้อที่ 2 ค่ะ การจ่ายผลตอบแทนในแผน Balance Team เมื่อผู้จำหน่ายอิสระได้บริโภคหรือขายผลิตภัณฑ์แบบสะสม และมีคุณสมบัติเป็นผู้จำหน่ายอิสระระดับทอง แล้วก็จะได้รับผลตอบแทนจากการสร้างทีมแบบ Balance Team ซึ่งก็จะได้รับผลตอบแทนจากการสร้างทีมของตนเองดังต่อไปนี้ค่ะ เมื่อผู้จำหน่ายอิสระระดับทองได้แนะนำให้มีการซื้อผลิตภัณฑ์ และได้สะสมจนกระทั่งมีคุณสมบัติเป็นผู้จำหน่ายอิสระระดับทอง ก็จะมียอดสะสมนะคะ มียอด PV สะสมในทีมที่ 1 ยอด 3,400 PV และทีมที่ 2 อีก 3,400 PV ซึ่งทั้ง 2 ทีมค่ะ ก็จะต้องมีการวางผังองค์กร อยู่ต่อใต้องค์กรใน 1,825 PV ของยอดที่เกิดขึ้น จากการซื้อผลิตภัณฑ์นั้นนะคะใน 425 PV แรก บริษัทจะนำไปคำนวณจากผลตอบแทนให้กับผู้จำหน่ายอิสระในแผนแบบ Twin Network ค่ะ และเมื่อใดก็ตามเมื่อสะสมยอดครบ PV ในองค์กรฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ทางบริษัทจะนำยอด PV จากยอดซื้อสะสมฝั่งละ 3,400 PV มาคำนวณการจ่ายผลตอบแทน โดยยอดซื้อสะสมทุก 3,400 PV ในแต่ละฝั่งที่เกิดขึ้น จะถือเป็น 1 หน่วยของการขายจากการสร้างทีมบริษัท ซึ่งจะให้ผลตอบแทนจากการสร้างทีมขายดังกล่าว 1,000 บาท ซึ่งก็จะนำมาประมวลผลจากยอดซื้อ และก็ขายของสมาชิกภายใต้องค์กรของท่านทุกวัน และจะจ่ายภายใน 7 วัน ซึ่งจากเงื่อนไขดังกล่าวนะคะ ทั้งนี้ค่ะบริษัทเนี่ยอนุญาตให้ท่านมีรหัสในการดำเนินธุรกิจได้ 1 รหัสเท่านั้น แต่สามารถเพิ่มโอกาสทางธุรกิจของท่านได้ไม่เกิน 15 หน่วยค่ะ และข้อที่ 3 การจ่ายผลตอบแทนในแผน Twin Network เมื่อผู้จำหน่ายอิสระได้แนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้า และลูกค้าสนใจสมัครเป็นผู้จำหน่ายอิสระ จะเรียกผู้จำหน่ายอิสระที่ถูกแนะนำว่า downline เมื่อผู้จำหน่ายอิสระที่ถูกแนะนำมีการซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อบริโภคเอง หรือขายผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าจนกระทั่งมียอดสะสมครบ 425 PV บริษัทจะคำนวณผลตอบแทนในแผน Twin Network ให้ผู้แนะนำลงไปทั้งหมด 30 ชั้น โดยยอดขายแรกก็คือ 425 PV จะถูกนำมาคำนวณให้กับผู้แนะนำ และยอดขายส่วนที่เกิน 425 PV นั้น จะนำไปคำนวณผลตอบแทนให้เช่นกัน ซึ่งบริษัทจะคำนวณผลตอบแทนทุกสิ้นเดือน และจะจ่ายในเดือนถัดไป ซึ่งนอกจากนี้ค่ะ หากผู้จำหน่ายอิสระมียอดขายผลิตภัณฑ์สะสมเกิน 425 PV ทุกครั้ง ที่มียอด PV ส่วนเกินเกิดขึ้น ส่วนเกินนั้นจะถูกนำไปคำนวณจากการจ่ายผลตอบแทน ให้กับผู้จำหน่ายอิสระที่แนะนำในแผนแบบ Balance Team ต่อไปค่ะ ซึ่งการรับผลตอบแทนจากแผน Twin Network นั้นเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับต่อเมื่อผู้จำหน่ายอิสระเองต้องมียอดซื้อสะสมในเดือนนั้นๆ ตั้งแต่ 425 PV ขึ้นไป ซึ่งหากมียอดสะสมไม่ครบ ก็จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ในการได้รับผลตอบแทนจากแผน Twin Network นี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับเรื่องการจ่ายผลตอบแทนให้แก่ผู้จำหน่ายอิสระกับบริษัท Joy and Coin Corporation นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะที่เรานำมาฝากเหล่า J&C หรือว่าสมาชิก Joy and Coin Corporation ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคือรายการ All About JC วันนี้หมดเวลาของส้มแล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าทางช่อง JCTV สวัสดีค่ะ